สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย สุดหล่อสุดสวยทั่วโลก ป้าวันก็สิมาเล่าเรื่อง มื้อนี้ได้ลูกค้าโต๊ะเดียวเมิดมื้อละค่ำ ฝนก็ตก จักสิเฮ็ดจั่งใด อยู่แบบเหงาๆ หมู่ก็บ่มีอยู่สองคนกัน แล้วก็บ่แม่นผู้หญิง เราก็บ่ได้คุยกัน เขาเป็นเด็กผู้ชาย เราก็ไปคุยกันบ่ได้ ก็ต้องเล่นโทรศัพท์ เบิ่งโทรศัพท์ ไปกดไลก์กกอกแหน่ กดติดตามผู้นั้นผู้นี้แหน่ ไปให้กำลังใจหมู่พวกที่อยู่กกอก แล้วก็ทั่วโลกล่ะ ที่เป็นเพื่อนกันน่ะ ที่ไปกดติดตามให้ ป้าวันก็เลยอยาก มื้อนี้อยากสิมาคุยเรื่อง ก่อนสินอน ก่อนสิสมาธิสวดมนต์ ป้าวันก็สิคุยจักหน่อยก่อน จักห้านาที หกนาที อยู่แบบเหงาๆ มื้อนี้ลูกชายมานอนนำเด้ ลูกชายด่าง คิดจั่งใดบ่ มื้อนี้กระโดดมานอนนำแม่ มีหมาเป็นเพื่อน อยู่กับหมากับแมวนั่นล่ะ คนก็บ่ค่อยมี จักสิอยู่กับไผ ได้แมวกับหมาเป็นหมู่ก็ดีใจแล้วล่ะ มื้อนี้คิดจั่งใดว่านอนนำแม่มื้อนี้ จักว่าสิเดินชีวิตไปจั่งใดแต่ละมื้อ คิดไปต่างๆ นานา คิดไปเรื่อยๆ สารพัด ป้าวันก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด ถ้าเรามีหมู่คุยหมู่ปากหมู่เว้า เราก็บ่เหงาดอก เราก็มี มันก็ม่วนอยู่ ถ้ามีเพื่อนคุยเพื่อนหยังจั่งซี้ เราก็ม่วนไปมื้อมื้อ มุมมื้อมุมค่ำ ถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วเราก็สิเหงา หันไปทางใดก็บ่มีหมู่เว้า หันไปทางใดก็บ่มีหมู่ปาก ฝนตกเด้มื้อนี้แฮงอย่างคัก ลมหนาวอาบน้ำแป๊บเดียวเซาอาบ ลูกชายก็จะแม่นคักแม่นแน่ เบิ่งสิให้เบิ่ง อืม เห็นบ่ เห็นลูกชายบ่ล่ะ อืม คู่มื้อคู่เว็นก็บ่เคยมานอนนำแม่ได้ มื้อนี้จั่งใดจั่งฮู้มานอนนำแม่ กระโดดปุ๊บขึ้นมาโลด โอ้ย จะเป็นเพิ่นโพดเพิ่นคัก ถ้าไลฟ์สดได้มันก็มีเพื่อนคุย มีเพื่อนมาทักมาทาย เราก็ได้คุยกัน มีหมู่ เราก็สิบ่เหงา มื้อนี้ก็สิคุยกันจักหน่อย แล้วป้าวันก็สิสมาธิสวดมนต์ล่ะ ก่อนนอน ให้มันอยู่เย็นเป็นสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องไหว้พระทุกมื้อ แล้วก็สวดมนต์ สวดอิติปิโสประมาณเก้าจบ ก็สมาธิจักประมาณสิบนาทีห้านาทีก็ว่าไปล่ะ ถ้าเรานั่งได้นะ ถ้ามันบ่ประโงก สับประโงก ถ้าสับประโงกแล้วโอ้ย ห้านาทีสิบนาทีก็พอแล้ว มันไปบ่ได้ นั่งนั่งไปหลับ จักสมาธิจักหลับ บางเทื่อน่ะนะ คือว่าร่างกายเรามันเพลียเนาะ มันอ่อนล้า มัน เราเฮ็ดงานสะสมมาหลายปี วันหยุดก็บ่มีได้มาอยู่นี่ เฮ็ดงานตลอดเลย เฮ็ดงานอยู่หม้องเก่านั่น บริษัทเก่า หม้องร้านอาหารเก่านั่น ยังมีวันหยุด ได้พักผ่อนทุกอาทิตย์ วันหยุดเขาก็ให้เงิน แต่ว่ามาอยู่นี่ก็เพิ่นให้วันหยุดอยู่ แต่ว่ามันบ่มีคนเปลี่ยน เราก็หยุดบ่ได้ ต้องอยู่ผู้เดียว ถ้ามีคนเปลี่ยนเราก็ได้หยุด อันนี้มันอยู่ผู้เดียว จักไผสิมาเปลี่ยนเราแม่นบ่ล่ะ เราก็ต้องสู้เฮ็ดไป บ่มีลูกค้าก็เมื่อย ล้างครัวล้างโน่นล้างนี่ กระทงกระทะที่เฮ็ดกินกับข้าวกับน้ำ จานเจินเจ้านายเพิ่นกินข้าว ลูกเต้าเพิ่นก็เอามาวาง เราก็ต้องล้าง ห้าหกใบจั่งซี้ก็ล้าง คุยกันส่ำนี้ก่อนล่ะเนาะ ป้าวันก็สิสมาธิแล้วล่ะ สวดมนต์ภาวนาให้คุณพระคุ้มครอง เทวดารักษา ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารัก สุดหล่อสุดสวยทั่วโลก ที่กดติดตามให้ป้าวัน ป้าวันดีใจหลายหลายได้ ได้หมู่ติดตามห้าสิบกว่าแล้ว ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย